สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เอาแกงส้ม ปูไข่มาฝากนะคะ ปูทะเลเนาะ ปูไข่นี่ต้องกินปูทะเล ปูทะเลหรือว่าปูดำนะเขาเรียกเนาะ มาแกงส้มใส่ผักเขาเรียกว่าผักสมรมใส่หลายๆอย่างก็อร่อย ไม่ต้องแกงกับหน่อไม้ดองก็อร่อยค่ะ มาแกงกันเลยนะคะทุกคน เตรียมของพร้อม ไข่แน่นแน่น ในผักมีมะละกอ มีมันฝรั่ง แล้วก็มีมะม่วงจ้ะ ตั้งน้ำแกงให้เดือด ใส่เครื่องแกง ใส่กะปิ ใส่น้ำมะนาวปรุงรสเลยจ้า ปรุงรสชาติให้พอดีแล้วเดี๋ยวค่อย ปรุงปรุงน้ำแกงก่อน ปรุงน้ำแกงก่อน ร้อยน้ำแกงเดือดจ้า ทีนี้ร้อยน้ำแกงเดือด น้ำแกงเดือดแล้วใส่ปูกันเลย ไข่แน่นๆ ไข่ไข่แน่นมาก ซื้อปูมาเมื่อเช้า คนรู้จักด้วยแหละ เนี่ย ของอย่างนี้ต้องซื้อกับคนรู้จัก และจะได้ดีจ้ะ ถ้าคนไม่รู้จักนี่ โอ้ย เธอเอ๋ย บางทีก็มาไม่มีไข่เลย เราก็พูดอะไรไม่ออกเนาะ ไม่เป็นไร <laughs> ก็บอกว่าไม่เป็นไร ใส่ผักตามไปเลยจ้ะ เพราะว่าปูมันจะสุกง่าย ใส่ผักสมรมตามไปเลยนะคะทุกคน แกงส้มปูไข่นี่โคตรอร่อย อร่อยมากๆ แต่สาบ้านสาไม่ค่อยมีคนกินนะ สากินคนเดียว <laughs> อร่อยคนเดียว ลูกมันบอกว่าแม่ทำเมนูที่กินคนเดียวคนอื่นเขาไม่กิน เพราะเขาขี้เกียจปอก เขามือเลอะ เขาเจ้านายกัน เราไม่ใช่เจ้านาย เราชอบกินไง เราชอบกินปูไง อืม น่ากินนะเธอ ไข่แน่นแน่น น่ากินมากเลยค่ะ หลายเสียงนะ <laughs> คนเข้ามาดูจะได้ไม่เครียดไงจ๊ะ ไม่ต้องเอาไว้เป็นพิธีรีตองอะไรมากมาย เอากันแต่พอรู้เรื่องพอนะพวกเรา ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจที่มาบ้านสา สาวใต้นะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบขอบคุณทุกเลิฟที่ให้ความอุปการะคุณกับสามาตลอด เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เอฟ ซี ทั้งหลายเนาะ สาขอบคุณมากๆ ไม่มี เอฟ ซี ก็พวกเราอยู่ไม่ได้หรอก พวกทำช่องเนี่ย รัก เอฟ ซี เสมอมาได้รักตลอดไปนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆเลย สาวแกงส้มปักใต้นะนี่เขาเรียกว่าแกงส้มใต้ แกงส้มปูไข่มาฝากค่ะ บ้านสารถใหญ่ผ่านเยอะ จะได้ยินเสียงน่ารำคาญหน่อย ก็ต้องทำเนาะ เพราะสาทำคลิปทำอะไรสาต้องมานั่นหน้าบ้าน ไวไฟ หลังบ้านมันไม่ค่อยดีจ้าขอกราบขอบพระคุณมากๆ ทุกๆคนที่เข้ามาบ้านสานะคะ เห็นหน้า เห็นหน้าปกแกงปูไข่เชิญแวะมากินได้เลยนะคะทุกคน